นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงเร็วเร็วนอน เร็วนอนนอน ดี นอนลงนอนลง เร็ว นอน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  นอนให้หลับเลยนะ นอนให้หลับเลยนอน นอนให้หลับเร็วๆหลับตา หลับตาเร็วๆหลับตาไวๆหลับตาหรือยัง หลับตาเร็วๆหลับ หลับตาไวๆนอนให้หลับเร็วๆได้ยินไหมได้ยินไหม นอนให้หลับเร็วๆอืมนอนหลับตาเร็วๆนอนลงนอนลง นอน เร็วๆหลับตาด้วย หลับตา ปีได้ยินไหมลูก เออหลับตาเร็วๆหลับตาเลยนะ หลับตาเลยนะหลับตาเลยนะ